โรงเรียนบ้านดินดำเหล่าเสนใต้ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการคัดกรองสถานศึกษา เพื่อรับการคัดเลือกให้รับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านดินดำเหล่าเสนใต้ ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งเก้าเจ็ด หมู่ ห้า บ้านหนองดินดำ ตำบลบก อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านดินดำเหล่าเสนใต้ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา และเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โดยมีโรงเรียนในเครือข่าย ห้า โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านโป่ง โรงเรียนบ้านบกแดงผักย่า โรงเรียนบ้านพลงาม โรงเรียนบ้านโนนสว่าง และโรงเรียนบ้านหัวเหล่า เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีพื้นที่ สิบหก ไร่ หนึ่ง งาน สิบห้า ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการจำนวน หก หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหนองดินดำ บ้านหนองดินแดง บ้านเหล่าเสน บ้านแสนสุข บ้านแสนสำราญ และบ้านหนองไม้ใต้ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม ยี่สิบหก คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการรัตนาพรศรีตะวัน และรองผู้อำนวยการธนาพงษ์ปานีบุตร มีระบบและกลไกการบริหารแบบ พี ดี ซี เอ และใช้รูปแบบ ดี เอส ที Model ในการบริหารจัดการคุณภาพมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบและกลไกในการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการจัดการศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพของสถานศึกษาโรงเรียนบ้านดินดำเหล่าเสนใต้ มีทั้งหมด ห้า องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ มีการกำหนดมาตรฐานสถานศึกษา ที่ระบุองค์ประกอบตัวชี้วัด เกณฑ์การตัดสินคุณภาพ ที่สอดคล้องกับหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานที่กำกับดูแล และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยการใช้การบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อการกำหนดเป้าหมายด้านคุณภาพ การจัดการศึกษาในระยะ สาม ปี โดยให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม และความโดดเด่นของโรงเรียนบ้านดินดำเหล่าเสนใต้ มีการประเมินคุณภาพภายในอย่างสม่ำเสมอทุกปี และการนำเอาผลการประเมินภายใน และผลการประเมินภายนอก มาเป็นฐานข้อมูล และกำหนดเป้าหมายความสำเร็จของโรงเรียน องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน มีทีมผู้บริหารที่มีศักยภาพและวิสัยทัศน์ ทางด้านการศึกษาที่กว้างไกล ใช้ภาวะผู้นำในการปฏิบัติงานให้มีคุณภาพตามเป้าหมายที่กำหนด นอกจากนั้นยังมีการบริหารการจัดการโดยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม ในการออกแบบระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ร่วมกันจัดทำแผนโครงการและกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง และขับเคลื่อนคุณภาพจนเป็นที่ยอมรับของชุมชนโดยรอบ มีการประชุมกำกับติดตาม ตรวจสอบ นิเทศต่างๆอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ สร้างความตระหนักและสื่อสารเพื่อทำความเข้าใจกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ส่งผลให้มีการพัฒนาอย่างเป็นระบบ ทุกภาคส่วนให้การยอมรับ และให้การสนับสนุนโรงเรียนมาโดยตลอด องค์ประกอบที่ สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน มีการประเมินคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ และเป็นรูปธรรม พัฒนาความสำเร็จในแต่ละมาตรฐานอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยมทุกมาตรฐาน และตรงตามสภาพจริง ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ จากภายในและภายนอกอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ มีการพัฒนาด้านกระบวนการบริหารและการจัดการด้านผู้เรียน ได้กระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สถานศึกษาสามารถสร้างนวัตกรรมต้นแบบ ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษาอื่น ต่อวงวิชาการ หรือต่อสังคมอย่างเป็นรูปธรรม องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน มีผู้บริหารที่มีภาวะทางผู้นำ และมีทีมงานคุณภาพที่ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน ร่วมกันขับเคลื่อนวางแผนงาน ระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้านการจัดการศึกษาให้เกิดความยั่งยืน ตั้งแต่ระดับสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับรายบุคคล มีการวางโครงสร้างบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบ และมีแนวทางการปฏิบัติงานตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการวางแผนเพื่อรับการเปลี่ยนแปลง และความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อีกทั้งยังมีการใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จากผลการดำเนินงานด้านองค์ประกอบที่ หนึ่ง ถึงองค์ประกอบที่ ห้า ในรอบ สาม ปีที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านดินดำเหล่าเสียนใต้ คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลโดดเด่นที่ปรากฏ ดังนี้ ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีผลการทดสอบการอ่าน และการทดสอบ เอ็น ที ระดับชาติ สูงกว่าระดับเขตทุกด้าน มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงกว่าระดับเขตพื้นที่ ทุกห้องเรียนจัดการเรียนการสอน โดยบูรณาการโครงงานเป็นฐาน และได้นำมาเผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนต่างๆ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการประกวดโครงงานคุณธรรมในระดับจังหวัด ผลการประเมินภายนอกตามรายมาตรฐานด้านคุณภาพผู้เรียนอยู่ในระดับดี เด็กชายกมลผลบัว ได้รับทุนการศึกษา มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า เพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ เด็กชายอัครพลธรรมขันธ์ ได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ มอบโดย นายธงชัย เจริญพานิชยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เด็กหญิงสุนิสาหงทอง ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณ ผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ โดย นายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เด็กหญิงศิริวรรณเมืองนาง เด็กหญิงธนพรชมชื่น และเด็กหญิงอลิสลาเลิศจริยา ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทคลิปวิดีโอ กลุ่มมัธยมศึกษาตอนต้น จากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เด็กหญิงพิกุลแก้วเหลาศรี ได้รับรางวัลชนะเลิศ ยอดนักอ่าน ประเภทนักเรียนนักศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นักเรียนได้รับเข็มลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชั้นที่ สาม จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชั้นที่ สอง จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน ชั้นที่ สาม จำนวน แปดสิบเอ็ด คน ด้านครู บุคลากรได้รับรางวัลครูดีเด่น เอส เอส เค วัน Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบหก คน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบสาม คน คุณครูได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน เจ็ด คน คุณครูจารุณีเอี่ยมสุข ได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเปกอวอร์ด ครั้งที่ เก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บุคลากรได้รับรางวัลผู้กำกับลูกเสือดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สาม คน ครูผู้สอนได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพ Best of the Best จำนวน สาม คน ดังนี้ นางสาวจารุวรรณม่วงมิตร ได้รับรางวัล Best of the Best ระดับปฐมวัย นางสาวปัทมากองทรัพย์ ได้รับรางวัล Best of the Best ระดับประถมศึกษา นายณัฐพัฒน์พันธุวิทย์ ได้รับรางวัล Best of the Best ระดับมัธยมศึกษา และรางวัลดีเยี่ยมจำนวน ห้า คน ระดับดี ห้า คน นางชัญนุชพลชัย เข้าร่วมการส่งนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาระดับประเทศ ด้านการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมคุณธรรม ด้านผู้บริหาร นางรัตนาพรศรีตะวัน ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัล และมีผลงานดังนี้ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ในฐานะผู้ปฏิบัติตน ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาระดับประเทศ การบริหารงานเพื่อส่งเสริมคุณธรรม ได้รับเกียรติบัตรผู้บริหารโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง เฉลิมพระเกียรติ หกสิบหก พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ โดยใช้หลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ผู้บริหารเป็นตัวแทนเขต ได้รับการคัดเลือกไปพัฒนาเพื่อเป็นวิทยากร ในการประเมินคุณภาพการศึกษา ตามรูปแบบแนวทางการประเมินแนวใหม่ และกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นคณะกรรมการนิเทศติดตาม ตรวจสอบคุณภาพการศึกษา โดยเขตพื้นที่การศึกษาของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวิทยากรการอบรม โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเยาวชน นายธนาพงษ์ปานีบุตร รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัล และมีผลงานดังนี้ ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาระดับประเทศ ด้านการบริหารเพื่อส่งเสริมคุณธรรม ได้รับรางวัลเกียรติยศ เอส เอส เค วัน Award ประเภทรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ผู้บริหารคณะครูและนักเรียน ผ่านการอบรมโครงการส่งเสริมพัฒนาความสามารถด้านภาษาอังกฤษ ตามกรอบมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ โดยใช้หลักสูตร Speak Basic ในระดับสพท ด้านสถานศึกษาได้รับการประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนในโครงการโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ระดับอำเภอ โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนสีเขียว จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับสพท เป็นโรงเรียนอีโคสคูลระดับต้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านดินดำเหล่าเสนใต้ ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน โรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ ได้เป็นผลสำเร็จ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่ สาม ติดต่อกัน ได้รับรางวัลการประเมินสถานศึกษาที่มีความเป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารการเรียนรู้ระดับปฐมวัย และด้านการจัดประสบการณ์เรียนรู้ระดับปฐมวัย ภาพความสำเร็จเหล่านี้ได้สร้างความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ความมุ่งมั่นในอนาคตคือ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนบ้านดินดำเหล่าเสนใต้ จัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมคุณค่าความเป็นไทย ภายใต้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม บนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง